โย่เพื่อนๆ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับเกม World of Tanks นะ ไม่ใช่ World of Tanks เดี๋ยวผมโดนว่าเอา วันนี้ทุกคนก็อยู่กับรถ E เจ็ดสิบเจ็ด อ้าว ทำไมผมถึงเรียกชื่องี้ก็มันดูมีมดีเนาะ E เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยเป็นรถที่เราได้จากการสุ่มกล่องนะ ซึ่งผมส่งไปเมื่อประมาณวัน เอ่อ น่าจะวันไหนวะเฮ้ยผมลืม เอ๊ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปแล้วกันนะว่าผมไลฟ์ไปเมื่อไหร่ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้วย นี่ <laughs> เอาละนะ เราอยู่หน้าสุ่มนะเอาจริงผมก็หมด อีเวนต์นี้ผมก็หมดไปเยอะอยู่ ผมซื้อไป หนึ่งร้อยห้าสิบ คือปัญหามันไม่ออก แอล ที ไง ผมต้องเติมเพิ่มเลยเนี่ย รู้สึกเจ็บแสบปวดรวดร้าวในใจ
Wait a minute.
ยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้
แต่ rate drop นี่คือดูนะ รถเช่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รถแบบถาวร สองเปอร์เซ็นต์ และไอ้รถเช่าแม่งเสือกออกเยอะ มากกว่ารถที่ไม่ถาวร What the mean คือแบบไม่เข้าใจอ่ะไอ้เหี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับสองเปอร์เซ็นต์อ่ะ มึงต่างกันคนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ย เออแค่คิดก็เศร้านะเรื่องกระเป๋าตังค์เรากลับไปที่ E เจ็ดเจ็ดเจ็ด กันดีกว่า ใจปวดร้าวถึงข้างในตัวผม
What?
มาเรามารีวิวกันดีกว่า เอาละ เราจะมาเริ่มอันแรกกันก่อนดีกว่าเนาะ อำนาจการยิงก็ damage อย่างที่เห็นทั้งลูกทองกับลูกธรรมดาเนาะ สี่ร้อยหกสิบ ถามว่าแรงไหมมันก็แรงอยู่แต่เวลาไปเล่นมาตาแม่งแบบให้กู สามร้อยเก้าสิบ ถึง สามร้อยแปดสิบ ไอ้เหี้ยกูจะปวดหัว กูถามจริง อาร์ เอ็น จี มึงเข้าข้างศัตรูเหรอวะ ไอ้เหี้ยมันมีตาหนึ่งอ่ะผมเล่น E เจ็ดเจ็ด เนี่ยแล้วไปเจอ E เจ็ดห้า เนี่ยผมยิงให้ สามร้อยเก้าสิบแปด แม่งยิงสวนคืน ห้าร้อย ไอ้เหี้ยกูจะรั่วแม่งไม่เข้าใจ อาร์ เอ็น จี คือแบบทำไมกูต้องโชคร้ายขนาดนี้อะเนาะเอาละต่อไปก็ damage ลูก เอช อี เนาะหกร้อยสี่สิบ ต่อไปก็เจาะเกราะนะ สองร้อยสี่สิบหก ควรเจาะเยอะกว่านี้สัก สองร้อยห้าสิบแปด สองร้อยหกสิบ ก็ไม่ก็หกสองว่าไปเนาะนั่นแหละทุกคนที่ผมแบบติดเรื่องนี้ ต่อไปก็การเจาะเกราะลูกทองนะ สามร้อยสิบเอ็ด แม่งมาเลขนี้อีกแล้ว กูระเบื่อจริงๆ เอช อี เนาะ หกห้า ลูกธรรมดากับลูก เอช อี วิ่งเท่ากันเนาะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งพันแปดสิบ ส่วนลูกทอง เอ่อ พรีเมียมหน่อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แม่งขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบ เอง ต่อไปการ reload นะ สิบจุดสิบเจ็ด มีอาหารด้วย ต่อไปก็การหมุนป้อมนะ ยี่สิบหกจุดเก้าสี่ ถือว่าทำได้ดี เพราะว่าผมใส่ของแล้วก็เพิ่มภาพสลับเข้าไปนะ มุมกดลบแปด เงยสิบห้า ก็ถือว่าเป็น standard ที่โอเคนะสำหรับรถ Heavy Tank เวลาเล็ง สองจุดสี่เจ็ด นะ ก็กลางๆ ส่วนเบี่ยงเบนก็กลางๆเนาะ ศูนย์จุดสามสี่ ต่อไปก็ความเสียหายต่อนาทีเนาะ damage per second สองพันเจ็ดสิบสี่ เนาะ ไปก็เป็นเลือดกับเกราะนะ เลือด สองพันสี่สิบ อ่า อันนี้ผมมีภาคสนามกับเลือดส้มนะ ถ้าเลือด base stat ของมันน่าจะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ เพราะอันนี้มัน เอ่อบวกเลือดไอเลือดส้มประมาณร้อยแปดสิบแล้วก็บวกภาคสนามอีกหกสิบนะก็น่าจะใช่แหละถ้าผมผิดก็ผมขอโทษด้วยนะทุกคนต่อไปก็เป็นเกราะรถนะ เกราะหน้าร้อยสามสิบห้าข้างแปดสิบหลังแปดสิบ เอ่อโอเคต่อไปก็ป้อมนะป้อมด้านหน้าสองร้อยเก้าสิบอู้ก็ใช้ได้อยู่แล้วก็ข้างร้อยหกสิบหลังเอ่อหลังแปดสิบข้างร้อยหกสิบเลยเหรอวะมันหนาขนาดเลยเหรอวะเนี่ยแต่ถ้าเกิดไปเจอ เอฟ วี ก็คงไม่หนาหรอก <laughs> น่าจะกลายเป็นรถดำไปก่อนต่อไปก็ mobility เนาะ mobility นี่ วิ่งหน้าสี่สิบแปดถอยหลังสิบแปดเนาะ ผมที่ปรับแต่งได้ขนาดนี้ก็ใส่ เอ่อ มีภาคสนามกับเทอร์โบส้มอีกแล้ว แต่ทุกคน เทอร์โบส้มนี่คือแบบของคู่กายผมจริงๆคือมันดีอ่ะ มันดีจริงๆถอยหลังสิบแปดถือว่าดีนะทุกคนแบบยิงปุ๊บแล้วก็ถอยเลยเมฟเมฟเป๊ะเป๊ะไปก็เป็นการหมุนตัวรถนะ สามหกจุดสี่เก้า ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะทุกคนอันนี้ต่อไปก็เอ่อเราจะไม่พูดถึงมันเนาะ ต่อไปเรื่องการ spot เนาะ spot อันนี้ผมไม่มี skill นะมีแค่อาหารอย่างเดียวเนาะทุกคนเอาละต่อไปก็เป็นเรื่องของ equipment เนาะเพื่อนๆผมจะจัดเป็นเซตพื้นฐานกันก่อนเลยด้วยกันเนาะเอาละ ชิ้นแรกผมจะใส่เป็นเลือด จะได้แทงนานๆแล้วก็ให้ชิ้นส่วนในรถเนี่ยแข็งแรงขึ้นเนาะก็คือแบบมีความทนทานมากขึ้นเนาะทุกคนเพราะไอ้ข้างหน้ารถแม่งเนี่ยมันมีเครื่องยนต์อยู่มันเลยต้องใส่ถ้าไม่ใส่เนี่ย engine down ตลอดแน่นอนเอาประมาณนั้นแล้วแบบผมน่าจะหงุดหงิดตายก่อนอะต่อไปก็เป็นโหลดเร็วเนาะ ของจำเป็นต้องใส่ อันนี้ผมเอ่อจะเลือกเป็น ปรับเสถียรก่อนแล้วกันเนาะ ไอ้รถคันเนี้ยผมสังเกตมานานแล้วคือถ้าเกิดไม่ใส่ปรับเสถียรนะแล้วใส่ชิ้นอื่นอะเวลาแบบพีคออกไปยิงปุ๊บเป้าแม่งบานมากเลยแล้วตอนยิงแม่งแบบอาจจะออกซ้ายขวาเร็วร้ายสุดขุดดินต่อหน้าแม่งถ้าเกิดผมใส่ชิ้นเนี้ยจะได้เล่นง่ายขึ้นเนาะเป้าจะได้ไม่ใหญ่มากจะได้คุมง่ายขึ้นนะทุกคนนะอ่า ต่อไป ถ้าเกิดเราไม่ใส่ชิ้นนี้แล้วก็เออเราจะแก้อย่างนี้เนาะแล้วก็อันนี้ไว้ตรงกลางส่วนชิ้นต่อไป อาจจะใส่เทอร์โบก็ได้แล้วก็ใส่พัดลมเนาะเพื่อเพิ่มความเร็วของรถทุกคนมันก็วิ่งสี่สิบแปดเลยผมว่า เร็วจัด ต่อไปถ้าเกิดจะจะแก้อีก อืมชิ้นอะไรดีเนาะก็ใส่เทอร์โบเหมือนเดิมแล้วก็จะใส่อะไรดี ผมขอคิดก่อนแป๊บนึง
A few moments later.
จะใส่เป็นอันนี้ก็ได้คือมันจะได้ทั้งการหมุนตัวรถกับความเร็วรถเลยควบคู่กันแต่ผมคงไม่ใส่หรอกเออผมมีเซตที่ผมใช้อยู่ก็ เซตเจ้าประจำของเรานี่ เลือดโหลดเทอร์โบส้มนะทุกคน ก็จบแล้วนะตรงนี้ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมจะทำไออัดคันนี้เนี่ยผมใช้เวลาสามวันในการปั่นนรกเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ยโอ้โห ปวดหัวจอนแม่งจริงอย่างเดียว จอนแม่งรุมอ่ะแม่งเห็นรถใหม่แบบเอ้ยรถโกงนี่วะรุมแม่งเลยเอ้ย ให้กูเก็บ เอ็กซ์ พี ก่อนแล้วมึงค่อยทำกู นั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะเอาละ เรามาดูกันดีกว่าเนาะภาคสนาม เออผมอัพเป็นขวาซ้ายขวา แล้วก็ซ้าย แล้วก็ตรงนี้ผมอัพเป็นไอ้นี่เนาะเพิ่มการ reload เข้าไปทุกคนจะได้โหลดเร็วเนาะ เอาละผมอัพตามนี้เนาะแต่ก็ทุกคนอยู่ที่ว่าจะบิวเลยเนาะว่าอยากจะบิวสายไหนทุกคนเอาละ เราไปกันต่อดีกว่านะครับเอาละเรามาดูป้อมรถกันดีกว่าเพื่อนๆอืมด้านหน้าเนาะสามร้อยสิบ เออมัน stat มันดูงงๆว่ะคือบางอันมันก็ไม่เท่ากันนะตรงแดงๆเนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นด้านข้างนี่คือ auto ricochet นะห้าร้อยหกร้อยดูดิแม่งหนาจัดเลยแล้วก็มีตาสองข้างด้วยตาสองข้างคือยิงเข้านะแต่ตรงตาสองข้างนี่บางข้างถ้าจำไม่ผิดมัน เออผมจำข้างไม่ได้ละมันมีรางกระสุนอยู่โดนยิงมาแม่งรางเหลืองเลยเราลองเปลี่ยนปืนกันดีกว่าเนาะเออเราจะเอาเป็นคอนแล้วกันเนาะสามร้อยยี่สิบหกลูกทองใช่ปะ อ๋อจริงด้วยสามร้อยยี่สิบหก โอเคเออรถมันไม่ชอบลูกทองนะ โดยเฉพาะตัวถังเนี่ยมันไม่ชอบลูกทองอย่างแรงเลย ด้านหน้าก็ยิงเข้านะตรงแก้มแต่ก็ยิงได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดปืนแม่นๆก็น่าจะยิงเข้าอยู่แต่ส่วนใหญ่คนน่าจะยิงสิวนะแล้วถ้าเป็น ที เก้าห้า ที เก้าห้า ผมว่าต้องมี โอเคเออมันถากหัวได้ลูก เอ พี ถากหัวเหรอถ้า เอ พี ซี อาร์ ก็ ก็ถากได้นี่ นี่ โอเค สรุปเรารู้แล้วคือหงอนไม่ชอบลูกฮีท เป็นข้อสรุปที่ง่ายดีไอ้เหี้ยโคตรหนาเลยดูดิไอ้เหี้ย บีแซดกูยิงไม่เข้าเลยเนี่ยสามร้อยยี่สิบห้าเนี่ยถ้าถ้ามันอยู่เนินนี่ โอ้ my god มันยิงไม่เข้ายิงได้แค่ซอกคอเนี่ยสองร้อยหกสิบอ่ะถ้าอยู่บนเนิน อู้สามร้อยแจ่มอยู่แต่เออ <laughs> มันมีปีกตรงเนี้ยผมว่านะถ้าให้เดาอ่ะสมมตินะตรงนี้ เราไปรถคันนึงที่อยู่ข้างหน้ามันเนาะ แล้วเราก็เห็นมันโผล่มาพีคแล้วก็เห็นแผ่นกรอบตรงนี้ เราสามารถโหลด เอ พี แล้วยิงทะลุขึ้นไปได้เลยนะทุกคน ทำได้นะ มันทำได้นะทุกคนรถขับหลายคันก็เป็นอยู่เอ่อโอ้ แจ่มแจ่มจ้าด ถือว่าโอเคนะทุกคนแต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมันดวงดีแล้วยิงตรงนี้เข้านี่ก็อยู่ที่ดวงใช้คำว่าอยู่ที่ดวงถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้แหละแต่ก็ต้องมีพวก object อะไรต่างๆที่มาปิดตรงนี้นะ ถ้ามีอะไรสักอย่างมาปิดตรงนี้ก็ โอเคเลยได้ <laughs> มันก็ทำได้แหละ เอาละตาแรกเราได้ map เหมืองนะไมล์เปิดมาก็จะไปตรงกลางกันเลย แล้วก็ไอธีรศักดิ์ก็จะไปด้วย ไอผมตั้งชื่อ แอล ที คันใหม่ให้นะชื่อธีรศักดิ์ <laughs> อย่างฮาเลยอ่ะคนในคอมมูเขาเรียกธีรศักดิ์กันน่ะผมก็งงตอนแรกธีรศักดิ์อะไรวะแล้วพอไปดูชื่อทีอ๋อ แม่งเรียกกันนี้เองไอธีรศักดิ์โอ้มันขึ้นไปกลางกันโคตรเยอะเลยอ่ะเราน่าจะไม่รอดกันเลยเนี่ยทีมเราเนี่ยเฮ้ย เอ้ยโอ้กุดดิน แม่งเอ้ยลูกทองกูไปซะแล้วลูกหนึ่งโอ้ย ขุดดินอีกแล้วไอ้เหี้ย อะไรกันเกมมึงแก้กูอีกแล้วออกมาดิ โอ้ยเป็นปืนที่ดีมากเลยครับผมพูดสภาพแล้วเป็นปืนที่มาดีมากเลยครับ ช่วยยิงให้ผมแม่นๆได้ไหมครับผมว่าผมเปลี่ยนที่เล่นแล้วผมไม่เล่นตรงกลางแล้วไปเล่นตรงอื่นกันดีกว่า อ๋อตรงนี้แล้วกัน เอ้ยตรงนั้นมี เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม แต่ว่าน่ะ เฮ้ยมันออกมาแล้วเอ้ยทันไหม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ อู้สวยทีเงี้ยปืนแม่น เฮ้ยมันมาว่ะ เฮ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยมันขึ้นมาแล้วไม่มีใครยิง แล้วเมื่อกี้พีคแล้วยิงโดนด้วยคือแบบ จังหวะแม่งแบบได้เลยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยคือแบบเกินเมื่อกี้ อ้อมาอีกดิ แต่ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม ลูกทองมาเจาะเยอะประมาณสามร้อยสี่สิบอะพอๆกับเอเลย ไอ้โอ้ไม่โดน เออเมื่อกี้ อ้าวไอ้เหี้ยอีร้อยกูไปซะแล้ว โอเคระยะนี้ เฮ้ย หนีเร็ว เกือบโดน เอ้ยเอ้ยเอาดิ เย้ หลังเข้าแล้วว่า เอากูยิงเข้าไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย แม่งหันมายิงแน่เลย กูไปแล้วกูไปแล้ว จ้ะ
You've got mail.
อ่ะเหี้ยเก้าร้อย โอเค ปัดไอ้ไอ้ลีโอ เอ้ยเอ้ยกูไม่ยอมโดนมึงยิงหรอกไอ้เหี้ยลีโอ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะไอ้ที่มันแดงหมดเลยอ่ะไอ้ที่กูไม่มีทางเลือกแล้วว่า ว่ากูจะอยู่หรือกูจะไปเนี่ยมึงยิงกูดิ ไม่ยิงกูกูยิงมึงนะ หืมมันคนละเรื่อง อ้า ไอ้เหี้ยไม่ขอร้อง โอ้ยิงก่อนอย่าเพิ่งไป เอาละตรงนี้เหลง ขุดดิน เอ้ยขอแม่นหน่อยสักตาดึงเถอะ โอ้โหตรงนี้ก็ดีนะเนี่ยรอ ปรับโกให้ห้าร้อยสวยเลขดีจัดจัดเฮ้ยอะไรอะบอซิกไอ้เหี้ย เหยื่อกูดิวะ ไอ้ เหี้ยเข้าแท็ก กูจะดวงสวยไปไหนวะเนี่ยนี่มันรถบางเลยนะ อ้อไอ้เหี้ยมันไม่แบนสองนัดเลยเลยเหรอวะ โอเคผมว่าคง perfect landing นะ โอเค perfect landing let's go เป้าหมายเราคือไอคอนข้างหน้าเรานี่เอง จะเอ๋ hello โอ้โห เด้ง เอ้ยเด้งอะไรวะเนี่ย ถามจริง ตรงไหนเขียวบ้างวะเนี่ย เอ้ายิงเข้าเฉย งง มาได้ยิงตัวถังเราเข้าเนี่ยเนี่ย ดิ้งเหรอวะ เหี้ย โอเค เฮ้ยเขียวเฉย งง เฮ้ย คอนมุมนี้เขียวเหรอวะเนี่ย ไม่เคยเห็น อ๋อไม่ใช่คอน แอะแอะแอะยิงตัวถังเหรอ ไม่ได้นะ เฮ้ยโอ้โหไม่งเอ้ยเกือบแล้ว ตรงนี้เขียวๆอยู่ เอ้ยเอ้ยมันเขียวหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ยรถแม่งบางจัดอ่ะคิดดูแล้วกัน ออกไปนี่น่าจะได้รับ damage จากแจ็คไม่ก็ซูอ่ะ ไม่ก็สตีฟ เนี่ย เลือดน้อยกูเสือกฆ่าได้ เลือดปิ่มปิ่มแบบเต็มเต็มกูฆ่าไม่ได้แถมยิงไม่โดนด้วย เศร้าปะล่ะชีวิตนี้กูมาหามึงแล้วแจ็ค yes คิวสุดท้ายของกู เอ้ยอย่างน้อยตานี้เราก็ได้ยิงเหรอวะโอ้ยเอาละทุกคนเป็นไงบ้างกับคลิปรีวิว E77 ในวันนี้เนาะ วันนี้นี่ผมอาจจะเล่นพลาดไปเยอะนิดนึงก็พลาดเยอะเลยแหละเนาะ <laughs> เอาละสำหรับผมนะรถคันเนี้ยในมุมมองผมอะ มันก็ไม่ได้แย่เนาะ แต่ปืนนี่ผีเข้าผีออกแม่นบ้างไม่แม่นบ้าง โดยเฉพาะเป้าเหลืองเนี่ย แม่งจากแม่นเฉยเลย เออที่เป้าธรรมดาแม่งไม่แม่นผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันถึงมันเป็นแบบนี้เนาะ เอาละ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ ตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยเนาะก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนเอาละไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ